อุ๊งอิ๊งชินวัตรจะกล้าไหม หากอุ๊งอิ๊งชินวัตรออกกฎหมายแบบนี้คำถามก็คือคุณพ่อก็คืออดีตนายกทักษิณจะให้คุณลูกออกกฎหมายแบบนี้ไหมครับ ทำในยุคสมัยของท่านพลเอกเปรมติณสูรานนท์ ตอนนั้นเนี่ยเขาทำเนี่ยไม่ได้ทำเป็นกฎหมาย แต่เขาอาศัยคำสั่ง คำสั่งของนายกรัฐมนตรีที่ หกสิบหกทับสองสาม ท่านทั้งหลายไปย้อนกันนะ มันมีคำสั่งของพลเอกเปรมติณสูรานนท์ในฐานะนายกรัฐมนตรีที่ ออกมาสองคำสั่งเกี่ยวกับเรื่องนี้โดยเฉพาะ นั่นคือการแก้ปัญหาสงครามกลางเมือง ระหว่างกองทัพไทย กับ กองทัพปลดแอกประชาชนแห่งประเทศไทยและพรรคคอมมิวนิสต์ ซึ่งต่อสู้กันอย่างยาวนานเอาอาวุธมาฆ่ากันเอาปืนมายิงกันมีคนเสียชีวิตเป็นหมื่นคนตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยเจ็ด ห้าร้อยแปด ต่อสู้กันอย่างยาวนานมา เสียชีวิตทั้งตำรวจทหารอส ประชาชนธรรมดาและก็คนไทยที่เข้าไปร่วมกับพรรคคอมมิวนิสต์และประจำการ ที่กองทัพปลดแอกประชาชนแห่งประเทศไทย จับปืนมายิงกัน เขาต้องการจะยุติสงครามกลางเมือง ส่วนโทษนี่มีแต่โทษประหารทั้งนั้นนะครับ อาวุธสงครามฆ่ากันสู้กันเนี่ยเผาโรงพักเผาหมู่บ้าน ลอบยิงลอบฆ่ากันทั่วประเทศไทย เกือบหกสิบจังหวัดนะมีการยิงกันนะ ท่านทั้งหลายครับ พลเอกเปรมติณสูรานนท์เขาจึงออกคำสั่ง หกสิบหกทับสองสาม ให้การดำเนินการทั้งหมดหยุดไว้ก่อน นี่ผมอธิบายแบบภาษาชาวบ้านนะครับ ในทางกฎหมายมันก็มีหนึ่งคดีความที่จะดำเนินคดีกับ คนที่เข้าร่วมกองทัพปลดแอกประชาชนแห่งประเทศไทยนี่หยุดดำเนินคดีไว้ก่อนใครที่ถูกจับแล้ว ให้หยุดเอาไปขังให้ถอนออกมามาอยู่ข้างนอก คดีที่อยู่ในศาลให้หยุดไว้ก่อน คนที่อยู่ในเรือนจำถูกจับแล้วให้เอาออกมา ระงับทุกอย่างในการดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องของการต่อสู้กันระหว่างกองทัพไทยกับกองทัพปลดแอกประชาชนแห่งประเทศไทยของพรรคคอมมิวนิสต์ไว้ก่อน อยู่ในสภาพ นิ่ง ถ้าเป็นภาษาการ์ตูนก็เรียกว่าอยู่ในสภาวะนะจังงัง อยู่เฉยๆนะจังงัง คดีที่จะไปจับให้ระงับไว้คดีที่จับได้แล้วให้ยุติการดำเนินคดีคดีที่อยู่ในศาลให้เยอะให้หยุดการพิจารณาคดี ผู้ต้องขังที่อยู่ในเรือนจำให้เอาออกมา ท่านทั้งหลายครับ คดีที่ได้รับการพิพากษาแล้วให้หยุดการบังคับตามคำพิพากษา คือพิพากษาให้เอาไปจำคุกนี่ก็บอกว่าหยุดก็ไปก่อนไม่ต้องจำคุกเอาออกมาก่อน นี่คือคำสั่ง หกสิบหกทับสองสาม ในแนวทางปฏิบัติ เพื่อแก้ปัญหา สงครามกลางเมืองในประเทศไทย จนกระทั่งไปถึงคำสั่ง หกสิบหกทับสองห้า ก็คลี่คลายทุกอย่าง คนที่เข้าร่วม ต่อสู้ กับกองทัพปลดแอก วางอาวุธคืนอาวุธกลับมาเป็นผู้ร่วมพัฒนาชาติไทย เห็นไหมครับ ไม่ผิดนะ อยู่ ตามบ้านบางคนไม่มีที่ดินก็ให้ที่สิบห้าไร่ ไม่มีเงินก็เอาเงินให้สองแสนห้าเอาวัวให้ ก็จ่ายกันมานี่ล่าสุดเนี่ย พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณก็เพิ่งตั้งคณะกรรมการมาสำรวจคนตกหล่น ว่าสมาชิกกองทัพปลดแอกที่มีอยู่ประมาณสัก แปดหมื่น นายเนี่ย เสียชีวิตไปแล้วมีครอบครัวอย่างไรก็ชดใช้ตามข้อตกลงกันยอมยุติสงครามกลางเมือง นี่คือสิ่งที่เขาแก้ปัญหาได้ที่ผมเอามาพูดในท่านทั้งหลายฟังนี่ก็เพราะว่ามันต้องอาศัยกฎหมายนะจังงัง <laughs> นี่บอกเลยมันต้องอาศัยกฎหมายนะจังงังคือให้ทุกอย่างมันหยุด ไอ้ที่ลงโทษแล้ว ให้หยุดการลงโทษเอาออกมาก่อน ไอ้ที่มีคำพิพากษาแล้วให้หยุดการบังคับตามคำพิพากษา ไอ้ที่กำลังจะไปพิจารณาคดีให้หยุดก่อนตำรวจหยุดอัยการหยุด คำพิพากษาหยุดทุกอย่างนะจังงังอยู่นิ่งๆ ท่านทั้งหลายครับ ถ้าไม่มีกฎหมายลักษณะอย่างนี้อดีตนายกทักษิณจะกลับมาประเทศไทยแล้วจะไปรายงานตัวที่ศาลแล้วจะไปอยู่บ้านได้ยังไง นี่อธิบายอย่างชัดเจนให้ท่านทั้งหลายได้ทราบนะ แล้วการทำกฎหมายอย่างนี้ มีคำถาม ว่าคนอย่างนายเศรษฐาทวีสินหรือคุณเศรษฐาทวีสินหรือเสียนิดเนี่ย จะกล้า ทำให้อดีตนายกทักษิณชินวัตรไหมครับ นี่ถามกันอย่างตรงไปตรงมาเนี่ย คนที่จะต่อต้านเรื่องนี้ก็มี และตอนนี้นี่ท่านทั้งหลายครับ กระแสของพรรคเพื่อไทยมันตกต่ำ มันไม่มีมวลชนแล้วเพราะมันไปตบัดสัตว์เขา มันไปทรยศคนที่มาเลือกพรรคเพื่อไทยไงก็เพื่อไทยตบัดสัตว์ต่อคนเลือกพรรคเพื่อไทยพรรคเพื่อไทยทรยศต่อประชาชนที่เลือกพรรคเพื่อไทย กระแสก็ไม่มีแล้ว คนจึงเอาเสื้อของอดีตนายกทักษิณมาเผาเอาเสื้อพรรคไปเผาไปเยี่ยวใส่อยู่หน้าพรรคน่ะ นี่อธิบายให้ท่านทั้งหลายฟังว่าสถานการณ์เป็นอย่างนี้ ความต้องการของอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณกับสิ่งที่คุณเศรษฐาทวีสินจะทำให้นี่มันจึงไม่สามารถที่จะจูนกันติดได้ มันต่อไม่ติด แล้วใครจะทำให้ ตั้งคำถามนะใครจะทำให้ ถ้าไปดูแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีก็เหลืออีกสองคนก็อุ๊งอิ๊งชินวัตร กับชัยเกษมนิติสิริ อุ๊งอิ๊งชินวัตรต้องไปคุยกับพ่อ นี่เดินทางกลับมาประเทศไทยแล้วนี่ ถามว่า พ่ออยากให้ลูกเป็นนายกรัฐมนตรีไหมอยากสิครับ ท่านทั้งหลายมีลูกเนี่ยอยากให้ลูกประสบความสำเร็จ ตามสิ่งที่ลูกต้องการ พ่อแม่ ทุกคนในโลกนี้ต้องการอย่างนั้นหมดครับ จึงไม่ใช่เรื่องแปลก ที่อดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณท่านอยากให้ลูกสาวของท่าน ได้เป็นนายกรัฐมนตรี ถึงแม้ว่าภรรยาท่านอดีตภรรยาท่าน คุณหญิงพจมานจะออกมาคัดค้านแต่ ความเป็นพ่อ มันจะได้จารึกในประวัติศาสตร์ไงว่าครอบครัวชินวัตร ได้เป็นนายกรัฐมนตรีเครือญาติเนี่ย ถึงสี่คน คนที่หนึ่งอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณ คนที่สองน้องสาวของประธานโทษคนที่สอง น้องเขยของอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณสมชายวงศ์สวัสดิ์สามีของคุณเยาวภาวงศ์สวัสดิ์ ก็เป็นน้องเขยนะก็เป็นคนในครอบครัวคนที่สามก็ อดีตนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตร คนที่สี่ อุ๊งอิ๊งชินวัตรไงเขาต้องการเป็นประวัติศาสตร์ มันยิ่งกว่าตระกูลคานธีนะครับเยาวหลานเนรูผู้พ่อ เป็นนายกลูกสาวอินทิราเนรูคานธีเป็นนายกลูกชายของอินทิราคานธีราจีฟคานธีเป็นนายกอีกเห็นไหม นี่สามชั่วอายุคนนะ ถึงว่านายมูฮัมหมัดซิงนี่ไม่ได้เป็นเครือญาติก็มาจากพรรค ที่ตั้งขึ้นจากตระกูลเนรูคานธีก็คือ พรรคคองเกรส แต่ตระกูลชินวัตรนี่ทำได้ดีกว่าครับเอาเครือญาติเลย อดีตนายกทักษิณอดีตนายกสมชายอดีตนายกยิ่งลักษณ์ง่ามา อุ๊งอิ๊งชินวัตร แกก็ต้องอยากครับมันเป็นธรรมดาสามัญ ของความเป็นพ่อแต่ปัญหาคือ ถ้าให้อุ๊งอิ๊งชินวัตร ออกกฎหมายตามอำนาจของนายกรัฐมนตรีจะเป็นพระราชกำหนดจะเป็นคำสั่ง เหมือนกรณีที่ผมยก เหตุการณ์ในอดีต ที่พลเอกเปรมติณสูลานนท์ท่านได้ออกคำสั่ง หกสิบหกทับสองสาม และ หกสิบหกทับสองห้า จนประสบความสำเร็จในการแก้ไขปัญหาความแตกแยกขัดแย้งถึงขั้นฆ่ากันของคนไทยในสงครามกลางเมืองระหว่างกองทัพไทย กับกองทัพปลดแอกประชาชนแห่งประเทศไทยของพรรคคอมมิวนิสต์ ท่านทั้งหลาย อุ๊งอิ๊งชินวัตรจะกล้าไหม หากอุ๊งอิ๊งชินวัตรออกกฎหมายแบบนี้ เพื่อมาช่วยพ่อตัวเอง ให้ลงสนามบินแล้วไปที่ศาลจากศาลไปที่บ้านเลยเนี่ย ไม่ต้องไปเข้าคุก จะมีคนออกมาต่อต้านไหม นี่ถามกันนะครับ วันนี้พรรคเพื่อไทยไม่มีมวลชนนะ มาเป็นผนังทองแดงกำแพงเหล็กนะ มีแต่ติ่งพรรคนะ ที่เหลือน้อยเต็มทีเพราะหวานอมขมกลืน คำถามก็คือคุณพ่อก็คืออดีตนายกทักษิณจะให้คุณลูก ก็คืออุ๊งอิ๊งชินวัตรนั้นน่ะ ออกกฎหมายแบบนี้ไหมครับ ถ้าพลาดไปเนี่ย อุ๊งอิ๊งชินวัตรจะต้องเก็บเสื้อผ้ายัดใส่ถุงปุ๋ยขึ้นเครื่องบินไปอยู่กับพ่อ อยู่กับอาที่ต่างประเทศนะไม่รู้ว่าไปตอนนี้จะจะนานแค่ไหน